สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Sale Tangmo อีกแล้วนะครับเนาะจาก Toyota Korat 1988 สาขาบายพาสนะครับวันนี้นะครับพิเศษอย่างมากๆนะครับ คือรู้สึกว่าพิเศษมากเพราะว่าวันนี้นะครับเรามาพบกันแล้วนะครับ Toyota Alphard นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับปี 2023 นะครับก็คือตรงนี้เป็นโมเดลใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่ทาง Toyota Motor นะครับนำเข้ามาจำหน่ายนะครับให้ลูกค้าโดยที่ว่าได้รับประกันคุณภาพรถจาก Toyota Motor ประเทศไทยนะครับด้วยนะครับเนาะก็พอดีลูกค้านะครับสั่งมาประมาณ 6 เดือนถึง 7 เดือนนะครับอันนี้ล็อตแรกเลยที่เปิดตัวปุ๊บแล้วก็สั่งจองนะครับลูกค้ารถมาถึงแล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะคันนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับของ Toyota Alphard นะครับเนาะจะเป็นรุ่น Exclusive Lounge นะครับตรงนี้ก็คือเครื่องยนต์นะครับจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ2,500 cc นะครับไฮบริดนะครับและพละกำลังแรงม้านะครับรวมกันอยู่ที่ 250 แรงม้านะครับตรงนี้ประหยัดน้ำมัน 17.9 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับตรงนี้ก็คือได้ประกันรับประกันแบตเตอรี่นะครับ 10 ปีนะครับจาก Toyota มาจากระยะทาง แล้วก็ประกันคุณภาพแบตนะครับ 5 ปีนะครับประกันคุณภาพแบตเนี่ย 10 ปีนะครับแต่ว่ารับประกันคุณภาพไฮบริดเนี่ย 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนะครับลูกค้า อันเนี้ยได้ครบหมดทุกอย่างเพราะว่าจาก Toyota Motor ประเทศไทยนะครับลูกค้าเนาะอ่ะคันนี้เดี๋ยวโมจะพาแนะนำก่อนนะครับเนาะถ้ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นท็อป รุ่นท็อปจะมาพร้อมกับตัวไฟหน้า LED นะครับระบบ Full LED นะครับ ไฟสูงไฟต่ำ LED ให้นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ Sequential นะครับ ไฟตัดหมอก LED นะครับ เซ็นเซอร์หน้า เซ็นเซอร์หลังมีให้ครบหมดทุกอย่าง กล้องรอบคันนะครับ Toyota Safety Sense นะครับ 3.0 นี่คือระบบที่ตอนนี้ก็คือใหม่ล่าสุดของ Toyota แล้วนะครับ ขับตามข้างหน้านะครับเตือนชนก่อนการชนนะครับ ควบคุมให้อยู่ในเลนต่างๆ ทุกอย่างมีให้ครบหมดแล้วนะครับ มาพร้อมกับรถคันนี้แล้วนะครับ ลูกค้า ราคาค่าตัวน้องนะครับ4ล้านนะครับ499,000 บาทนะครับ ลูกค้า อันนี้คือราคาแบบ ก็ถือว่าอ่ะโอเค สมน้ำสมเนื้อนะครับเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวโมพาอนุญาตขออนุญาตพาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวลูกค้ามาฝั่งนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับถ้ารุ่นนี้นะครับรุ่นท็อปนะครับ Exclusive Lounge นะครับตัวท็อปสุดจะได้เป็นล้อแม็กนะครับปัดเงานะครับเป็นล้ออัลลอยนะครับปัดเงานะครับมาพร้อมกับยางมิชลินนะครับ Primacy SUV นะครับเนาะ225 55 R19 ตัวนี้จะเป็นล้อ 19 นิ้วนะครับถ้ารุ่นท็อปได้ 19 นิ้วนะครับเนาะโอเค ถัดมานะครับ ตรงนี้เป็นโลโก้ไฮบริดนะครับตัว HEV แบบใหม่แล้วนะครับอ่ะถัดมานะครับ ตรงนี้ด้านข้างนะครับ ประตูนะครับ กุญแจเขาจะเป็นแบบกุญแจมีให้ 2 ดอกนะครับ ตัวนี้เป็น Alphard นะครับลูกค้าอ่ะฝั่งนี้จะเป็นเปิดประตูเปิดปิดสไลด์ได้นะครับเนาะแล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็ล็อกรถได้นะครับลูกค้าก็ล็อกได้เลยนะครับ ล็อกรถปลดล็อกรถได้ปกตินะครับ ลูกค้าโอเค ถัดมาด้านนี้ประตูสไลด์นะครับ ก็คือว่าถ้าลูกค้านะครับ ในส่วนของตัวลูกค้าจะเปิดรถนะครับ เรากดตรงนี้นะครับ เปิดได้เลย เปิดแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้สามารถเปิดได้นะครับ กดที่รีโมทได้นะครับ ด้านในก็จะเป็นตัวเบาะ Captain Seat นะครับ เป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะครับเนาะ มีหน้าจอมีอะไรเดี๋ยวโมแนะนำให้อีกทีหนึ่งนะครับ ปิดก็กดแบบ ค้างไว้หน่อยนิดนึงนะครับ โอเค ด้านหลังนะครับพิเศษนะครับ ถ้ารุ่นนี้รุ่นใหม่นะครับ ลูกค้า มีเตะเปิดปิดได้นะครับ แล้วพิเศษอย่างหนึ่งเวลาเปิดฝาท้ายนะครับ กดตรงนี้นะครับ ลูกค้า เดี๋ยวโมลองกดก่อน โอเค ขึ้นไหม ไม่ขึ้น โอเค กดค้างนิดนึง นี่ฝาท้ายเปิดแล้วเรียบร้อยนะครับ หรือเปิดจากตรงข้างหลังนั้นก็ได้นะครับ ลูกค้า ด้านหลังนะครับเนาะจะมาพร้อมกับในส่วนของตัวกล้องถอยหลังมีให้แล้วเซ็นเซอร์ถอยหลังไม่ให้เตือน ถอยหลังก่อนการชนมีให้นะครับ กล้องบันทึกภาพวิดีโอด้านหน้าด้านหลังมาจากของ Toyota เลยนะครับ ก็คือติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะถัดมาด้านหลังนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวเบาะนะครับ ก็คือรถคันนี้เป็น 7 ที่นั่งนะครับเนาะหน้า2นะครับตรงกลาง 2 ข้างหลัง 3 นะครับ ลูกค้าในการพับเบาะก็พับแบบง่ายๆครับ อันนี้คือเราใช้งานได้ง่าย ๆ เลย ตัวนี้พับไปนะครับ แล้วก็เราสามารถยกได้เนาะ เดี๋ยวพอดีคลิปมันจะยาวไปหน่อย <laughs> ว่าเดี๋ยวโมอธิบายรีวิวแบบให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลูกค้า อันนี้ก็พับแบบ ห้อยไปได้เลยนะครับเนาะลูกค้าแล้วก็ตรงนี้ครับพิเศษอย่างนึงตรงนี้ครับลูกค้า ตรงนี้เราสามารถพับได้โดยที่ว่าเราเลื่อนนะครับเบาะได้นะครับ ตรงนี้ถ้าเราจะพับเบาะนะครับนี่มีแถว 2 แถว 3 นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเราขึ้นจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ลูกค้าจะ สบายมากนะครับเนาะถัดมาด้านนี้เหมือนกันนะครับ ด้านนี้ปิดได้อีกเหมือนกันนะครับ ลูกค้ากดตรงนี้ ค้างไว้นะครับ ติดไหมลงไหม ไม่ลง <laughs> โอเคลงแล้ว <laughs> ถัดมานะครับ ประตูด้านข้างสไลด์นะครับ ก็ใช้งานเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะสวยมากลูกค้าก็จะใช้งานได้มากกว่าเนาะลูกค้า ถัดมานะครับ โอเคนะครับ ถัดมาด้านนี้นะครับ ถ้าเราจะขึ้นด้านหลัง เรากดตรงนี้แล้วก็สไลด์มานิดนึง จะขึ้นง่ายนะครับ ลูกค้าแค่ขยับเนี่ยครับ ตรงนี้ง่ายเลยก็คือขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรางสไลด์เนาะมีให้ครบหมดแล้วนะครับ เพราะว่านี้เป็นสีน้ำตาลสีพิเศษนะครับ โอเคครับ ในส่วนของตัวด้านหลัง เดี๋ยว จุ๊บ โอเค ถอยหลังไปแล้วเรียบร้อย คลิปจะยาวนิดนึงนะครับลูกค้าวันนี้ <laughs> เพราะระบบเยอะมาก โอเค เดี๋ยวโมขออนุญาตถอดรองเท้าก่อน ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำอีกทีนึง ด้านบนนะครับ ลูกค้าโอเค เดี๋ยวโมขอสตาร์ทรถก่อน ไม่ต้องสตาร์ทก็ได้ อันนี้จะเป็นในส่วนตัวซันรูฟนะครับ ลูกค้าก็กดเปิด อ๋อต้องจ่ายไฟก่อน เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง โอเค อ่ะ อันนี้นะครับจะเป็นในส่วนตัวซันรูฟนะครับ เราเปิดปิดได้ เพราะว่ามันต้องมีพอดีรถมาจากโรงงานนะครับจากญี่ปุ่นเนาะ มันจะเป็นในส่วนของตัวเขาเรียกว่ามีผ้าบังไว้นะครับ มีสติกเกอร์ แต่เราต้องลอกออกก่อน อันนี้เป็นม่านนะครับ อ่ะ เราสามารถกดม่านให้เปิดได้นะครับ โดยที่ว่า จะเป็นตรงนี้นะครับ อันนี้ขึ้นละนี่ กดปุ๊บค้างไว้ ม่านจะกางออกทั้งหมดเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีให้เหมือนกันนะครับ ลูกค้า โอเคนี่ ม่านก็จะขึ้นให้แล้ว โดยที่เราควบคุมจากตรงนี้ได้นะครับ ลูกค้า อันนี้เปิดกระจกนะครับ เปิดปิดกระจกนะครับเนาะ ฝั่งนี้ก็ได้นี่ เดี๋ยวโมให้ดู <laughs> ตัวนี้เปิดปิดได้ ตรงนี้เราเลื่อนลงก็ได้นะครับ ลูกค้า โอเค คือสบายมากนะครับ ลูกค้าเนาะ แล้วก็ไฟนะครับ จะเป็นในส่วนของตัวไฟ ambient light ตรงนี้นะครับ มีให้นะครับ ไฟส่องด้านข้างเนาะ มีตรงนี้แฝงหนังสืออีกนะครับ เนี่ย เหมือนเครื่องบินเลยนะครับ ลูกค้า โอเค แล้วก็ในส่วนของตัวอันนี้โมเปิดไฟให้ทั้งหมดละ ในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะครับ Infotainment นะครับเนาะ ลูกค้าแค่นะครับ กดตรงนี้ขึ้นมานะครับ จะมีหน้าจอเด้งขึ้นมา จะมีหน้าจอเด้งขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ จะใช้ในส่วนของตัวหน้าจอของ ควบคุมเครื่องเสียงต่างๆเนาะ รุ่นนี้รุ่นท็อปนะครับ ลูกค้าไม่พลาดอยู่แล้วในส่วนของตัวเครื่องเสียง ลูกค้ากด off เฉยๆนะครับ ปุ๊บ นี่มาแล้วครับลูกค้า โอเค เดี๋ยวโมเบาเสียงให้แป๊บนึง เนี่ยครับ มาแล้วเรียบร้อย หน้าจอคือระดับแบบ ไฮโซโก้เก๋มาก ลูกค้า นี่คือหน้าจอแบบว่าอ๋อ touch screen ได้ไหมไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวโมลองดูก่อน เพราะว่ารถใหม่มากลูกค้าคือทางเราก็ <laughs> ใช้แบบไม่ถนัดเลย และเรื่องของตัวหน้าจอนะครับเราสามารถในส่วนของใช้งานโดยที่ว่า ปรับเบาะได้เนาะลูกค้ามีเบาะนวดนะครับนี่ มีนวดให้นะครับ เลือกซ้ายเลือกขวานะครับ นวดได้ต่างๆ ทุกอย่างคือ ระบบคือลดมากลูกค้าครับใช้งานได้หมดเลยเนาะ อันนี้ปรับแอร์ได้นะครับ มีการปรับแอร์ปรับอะไรต่างๆ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะเพราะมันโมไม่ได้อันนี้ให้ โอเค อันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ลูกค้า โอเคตัวเบาะเนาะทีนี้เบาะนะครับปรับได้เดี๋ยวโมรบกวนนิดนึงตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวการปรับเบาะ มีลมเย็นนะครับ ลมร้อนนะครับต่างๆ อันนี้ปรับ ตัวนี้ขึ้นมาได้เนี่ยครับมันจะมีที่รองขาให้เนาะลูกค้า ปรับสไลด์หน้าสไลด์หลังนะครับ ลูกค้ามีเลื่อนให้หมดเลยนะครับเนาะแล้วก็ปรับพนักพิง นะครับ ตรงนี้มี นวดได้นะครับ ลูกค้ามีนวดให้ได้เลยนี่ ก็แบบ smart แล้วก็นอนไปแล้วเรียบร้อยโอเคอันนี้เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวโมพูดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะระบบมันเยอะมากลูกค้า โอเค ทีถัดมานะครับ เดี๋ยวโมรบกวนลูกค้านะครับ ฝั่งนี้นิดนึง ลูกค้าลองขึ้นมาฝั่งนี้ก่อน มันจะมีเครื่องเสียงให้อีกนิดนึงนะครับ
กันค่ะ
โอเค
แบบรถมีได้นะคะที่ฮารุคลินิกเนี่ยเขามีตั้งแต่ศัลยกรรมยกหน้าผ่าตัดดึงหน้าผากไร้รอยแผล
อ่ะ ถอดรองเท้าก่อนนะแม่ โอเค
เสริมจมูกชะลอวัยยกเสริมสวยประดับใบหน้า
อ่ะ ถัดมานะครับเดี๋ยวโมเบาเสียงก่อน โอเคครับ อ่ะทีนี้นะครับ ลูกค้านะครับเนาะก็คือว่าตรงนี้ นี่จะเป็นหน้าจอทั้งหมดนะครับของในส่วนของตัวหน้าจอด้านหน้านะครับ ลูกค้ามีให้คือใหญ่มากนะครับ ลูกค้านี่กล้องรอบคัน สามารถดูได้หมดเลยนะครับ นี่มีตรงกล้องรอบคันมีอะไรแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวาแล้วตัวแอร์คือดิจิตอลคือไฮโซมากนะครับ เครื่องเสียงเป็น JBL นะครับ ลูกค้า อ่ะ ถัดมานะครับก็จะเป็นพวกเนี่ยครับตั้งค่ารถนะครับพวกระบบการขับขี่ต่างๆ ทุกอย่างนะครับ การไหลเวียนพลังงานนี่มันจะมีให้หมดเลย การขับขี่ก็จะมีเนี่ยครับพวกอ่ะตัวนี้คือหน้าจอคือระบบว่าเตือนการชนนะครับ blind spot นะครับออกนอกเลนนะครับถอยหลัง RCCA นะครับระบบช่วยเบรกขณะรถจอดนะครับเซ็นเซอร์ช่วยจอด ตรวจจับกล้องกล้องหลังนะครับ กล้องถอยระบบเขาเรียกว่าเปิดประตูนะครับอะไรเงี้ยคือมีให้ครบหมดเลยนะครับ ลูกค้าอ่ะตรงนี้คือมีให้ครบมากๆนะครับ เครื่องเสียงก็ FM F AM Bluetooth นะครับ Android Auto นะครับ ตัวนี้มี Navigator ให้ด้วยนะครับ ลูกค้าสามารถ search ได้เนาะ แล้วก็ในส่วนของ อ่ะถัดมานะครับ ตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวหมดมันเยอะมาก คือตรงนี้จะเป็นในส่วนของอ่ะที่แท่นชาร์จไร้สายนะครับเนาะตัวเกียร์นะครับ จอดคือเกียร์จอด P อยู่แล้วนะครับ เรียบร้อยเบรกโฮนะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับ Eco Mode นะครับ EV Mode ทำได้เรียบร้อย ตรงนี้ก็เนี่ยครับเปิดตรงนี้นะครับ มีช่องเก็บของให้นะครับ ลูกค้า ตรงนี้ก็ฝั่งซ้ายและขวาเนาะลูกค้าเนาะตรงนี้อ่ะ ถัดมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นการเปิดฝาท้ายนะครับ ประตูสไลด์ข้างไฟฟ้านะครับ ตรงนี้มีไฟให้เรียบร้อยนะครับ เป็น LED หมดแล้ว พิเศษอย่างหนึ่งตรงนี้ครับจะเป็นกล้องนะครับ ก็คือถ้ากระจกมองหลังจะเป็นกล้องนะครับ ก็คือตรงนี้ เป็นกล้องมองหลังเป็นแบบมีหน้าจอให้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะมีหัวบังอะไรบังไหมอ่ะได้หมดเรียบร้อยนะครับเนาะถัดมานะครับอีกนิดนึง หน้าจอเครื่องสีหน้าจอของการขับขี่นะครับ ข้อมูลการขับขี่เนี่ยจะบอกหมดทุกอย่างครับลูกค้าคือในส่วนของตัวการใช้งานเนาะ ลูกค้าจะใช้งานในส่วนของตัว อันนี้นะครับ มันจะมีให้หมดเลยนะครับ เนี่ยเราจะเลือกเอาได้ว่าการใช้งานมีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้อ่ะอ๋อ ไปแล้วไปแล้ว <laughs> โอเคไหนล่ะ ระบบคือเยอะมากลูกค้าคือมันมีให้เลือกแบบ
ขออภัย ฉันกำลังมีปัญหาในการทำความเข้าใจ
เยอะจริง ๆนะครับ โอเค เดี๋ยวโมเล่นไม่ครบเลยอะ <laughs> หน้าจอมันปรับในส่วนของตัวหน้าจอได้นะครับเนาะลูกค้าตรงนี้คือครบมากๆที่วางแก้วก็ไฮโซโกเก๋มากนะครับอ่ะถัดมาด้านนี้นะครับ ควบคุมในส่วนของตัวเบาะนะครับมี memory seat ให้นะครับ3ตำแหน่งนะครับเนาะเปิดปิดประตูตรงนี้ได้นะครับอ่ะฝั่งนี้จะเป็นออโต้ทั้งหมด 4 บานแล้วนะครับ ลูกค้าก็ สนใจยังไงนะครับ ถ้าคือตอนนี้โมต้องบอกว่าพอดีว่าโชว์รูมเนี่ยเขาบอกว่าโตโยต้าเขาส่งให้แบบโชว์รูมนั่นปีละคัน <laughs> อ่ะแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าถ้าเราแบบไม่รีบเนาะเราจะทิ้งจองเงินจองไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าทางโมเนี่ยก็ยังรับจองอยู่นะครับ ลูกค้าก็คือจองไว้ก่อนนะครับเนาะแล้วถ้ารถมายังไงเนี่ยรถได้ไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงถ้าลูกค้าสนใจนะครับเนาะเดี๋ยวโมเชิญด้านหน้าดีกว่านะครับ ลูกค้าโอเค อ่ะ โอเค อ่ะ ถ้าลูกค้าสนใจในส่วนของตัวรถนะครับ Alphard นะครับ ถ้าตัวเริ่มต้นตัวท็อปนะครับ หรือว่าจะเป็นVellfire นะครับ เพราะ Vellfire มีรุ่นเดียว ถ้า Alphard มี 2 รุ่น มีรุ่นเริ่มต้นกับรุ่นท็อป ถ้ารุ่นท็อปจะได้ล้อแม็กแบบนี้เลย Exclusive แล้วนะครับตรงนี้ถ้าลูกค้าสนใจไงก็โทรหาโมได้นะครับเนาะเบอร์โทรนะครับ 095 นะครับ 337 0034 นะครับ ยังไงโทรมาได้เพื่อจะเอาน้องสุดหล่อคันนี้กลับบ้านนะครับ ลูกค้ายังไงรอคิวก็ น่าจะไม่นานเนาะเผื่อว่าเขาจะผลิตเยอะๆหน่อยอ่ะโอเค ยังไงโมขอบคุณคลิปนี้ไว้นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีครับ